สวัสดีครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวจะพามาดู นี่ผักอะไรครับทุกคน ปลูกไว้เนี่ย มันคือผักขึ้นฉ่ายนะครับ ยังหนาเลย เดี๋ยวต้องแยกออก เนี่ย เริ่มเป็นใบให้เห็นเลยเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวต้องแยกออกไปปลูก เป็นต้นๆไปเนี่ยฮะ มันหนามากเลย อย่าให้มันโตกว่านี้นิดนึงดูดิ ดูดิ หนามากเลย อันนี้เป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับ เอาเมล็ดมันมาหว่านดู ดูดิมันหนามากเลย ดูดิครับทุกคน ไปกินกับซาซิมิ ยังหนา มีสะระแหน่ด้วย เกิดซะเยอะเลยเดี๋ยวดิครับ แบบติดกันมาก ขึ้นช่ายขึ้นช่าย